ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายคำสั่งนะคะ Extension Robot Bit ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่ซ้ายล่างนะคะ จากนั้นเลือกคำสั่งหรือว่า Extension Robot Bit ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งแรกกันเลยค่ะ คำสั่งแรกนะคะ คือคำสั่ง Motor Move ค่ะ โดยที่เราจะมีมอเตอร์อยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ จะมี เอ็ม หนึ่ง เอ เอ็ม หนึ่ง บี เอ็ม สอง เอ แล้วก็ เอ็ม สอง บี ค่ะ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น all หรือว่าทั้ง สี่ มอเตอร์นะคะ หมุน ตัวด้านหลังนะคะ move ตัว move นะคะ ก็จะเป็น speed นะคะ speed นะคะ ก็จะตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ร้อย นะคะ คำสั่งต่อมาค่ะ ก็เป็นคำสั่ง motor move นะคะ โดยที่ตัวนี้นะคะ จะเพิ่ม delay ขึ้นมานะคะ delay หรือว่าเวลานั่นเองค่ะ หนึ่งพัน นะคะ จะเท่ากับ หนึ่ง วิค่ะ ถ้าเราต้องการ ห้าพัน นะคะ หรือว่า ห้า วินะคะ ก็ให้ใส่ ห้าพัน ลงไปเลยค่ะ คำสั่งนี้นะคะ จะได้ว่ามอเตอร์ หนึ่ง เอ นะคะ หมุนใน speed ร้อยนะคะ เป็นเวลาทั้งหมด ห้า วิค่ะ ต่อมาค่ะ คำสั่ง motor stop นะคะ คำสั่ง motor stop นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้ากรณีเหมือนกันค่ะ มอเตอร์ หนึ่ง เอ หนึ่ง บี สอง เอ สอง บี นะคะ แล้วก็ทั้ง สี่ มอเตอร์นะคะ คำสั่งต่อมาค่ะ stepper turn นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น stepper นะคะ เป็นมอเตอร์ หนึ่ง นะคะ แล้วก็มอเตอร์ สอง ค่ะ สั่งต่อมาค่ะ servo นะคะ โดยที่ servo นะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปด ช่องนั่นเองค่ะ โดยที่ ดีกรีตรงนี้นะคะ จะมีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สามร้อย ดีกรี สามร้อยหก โดยที่ ดีกรีตรงนี้นะคะ จะมีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สามร้อยหกสิบ ดีกรีค่ะ คำสั่งต่อมาค่ะ Grip Servo นะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด ช่องเหมือนกันค่ะ ก็เป็น ดีกรีนะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สามร้อยหกสิบ ดีกรีค่ะ คำสั่งต่อมาค่ะ เป็น Grip Servo นะคะ สอง กิโลกรัมนะคะ เอส หนึ่ง ถึง เอส แปด เท่ากันนะคะ สามตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการแยกประเภทของ Servo นะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็น อาร์ จี บี Init นะคะ หรือว่าเริ่มต้นกำหนดการใช้งาน อาร์ จี บี ค่ะ คำสั่งต่อมาค่ะ คือ อาร์ จี บี นะคะ โดยการกำหนดสีค่ะ โดยที่มีทั้งหมด สี่ นะคะ จะเป็น อาร์ จี บี ตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็เป็น all หรือว่าทั้งหมดนั่นเองค่ะ โดยที่สีนะคะ เราสามารถกำหนดได้นะคะ อย่างนี้นะคะ คำสั่งต่อมาค่ะจะเป็น อาร์ จี บี show นะคะ ก็จะเริ่มแสดงสีนะคะ หรือว่าจะโชว์สีขึ้นมาค่ะ คำสั่งนี้ค่ะจะเป็น อาร์ จี บี clear นะคะ หรือว่าในการดับแสงนะคะ หรือว่าปิดไฟลงค่ะ คำสั่งสุดท้ายค่ะจะเป็นคำสั่ง ultrasonic นะคะ จะมีตั้งแต่ พี ศูนย์ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม นะคะ พี แปด พี สิบสอง พี สิบสาม พี สิบสี่ แล้วก็ พี สิบห้า ค่ะ ค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ